ที่ของพวกเขา
ตอนนี้กำลังเต้าโฮมออกตนญาติโยม
ก็ ถือว่าเนาะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่วัดทาดหลวงเหนือ อยู่ที่วัดทาดหลวงเหนือมีเพิ่นตั้งกองอ่ากันถิน เพื่อไปทอดถวายอยู่วัดเลลุวันหลักเอ็ด ตอนนี้บรรดาออกตนญาติโยมกำลังมาเต้าโฮมกัน เพื่อใส่บาตรหยาดน้ำถวายสังฆทานก่อน ก่อนที่จะไปทอดถวายกฐินอยู่ที่วัดเลลุวัน ส่วนจะเป็นแนวใดนั้นเชิญทานติดตามนำข้าพเจ้าแหน่เด้อ จะเก็บภาพรวมๆก่อนใส่บาตรหยาดน้ำให้เบิ่งน้อยหนึ่งพี่น้อง
ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สามน้อง อ่าก็ถือว่าเป็นมื้อใส่บาตรถวายสังฆทานทางญาติโยมคุณพ่อทั้งหลาย กระทั่งบ้าน
พี่น้องไปทอดถวายที่วัดป่า
ทางดงเหนือบ้านดงกลางของเฮา บ้านดงดินเอเทีย
อ่าเวลุวัน
กา
เมืองไซธานีเด้อพี่น้องเมืองไซธานี
ถวายเครื่องสังฆทานนำกัน สำหรับกองผ้ามหากฐิน
นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง
สามัคคีของพวกเฮา
ตอนนี้กำลังเต้าโฮมออกตนญาติโยม
กา ถือว่าเนาะ
เพื่อใส่บาตรหยาดน้ำถวายสังฆทานก่อนและจึงเคลื่อน
กองผ้ามหากฐินสามัคคีของพวกเฮา กับ บอนอื่นบอนไกล
กองกฐินไปทอดถวาย
ก็ถือว่านำหนาพาทาง
ที่วัดป่าเวลุวัน
ในการนำคณะ
เมืองไซธานีพี่น้อง
เจ้าภาพศรัทธาทุกโดยเนาะแต่ละคนก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ได้นำหน้าพาทาง ในการตั้งครอบครัวของพอ พอกัน
เจ้าพี่น้อง
สำหรับทางสื่อทางการเที่ยวของพวกเฮาเชิญขึ้นไปนั่งทางด้านพระธรรมมาก็ได้เด้อเนาะ
อันนี้แม่นเพิ่นเป็นเจ้าศรัทธาที่มาค้ำในงานกองกฐินนี้
ทางด้านพระธรรมมา
เพิ่นมาจากห้านห้านหยังนอ
กา นั่งครอบครัว
ห้านเจโจอยู
สามารถไปนั่งถ่ายอ่ยู่ทางด้านเทิงได้
เมืองไชยเศรษฐาเฮาบ่
หรือว่าสิลงมา
อ๋อโดยสั่ง
ด้านนี้ทางด้านเป็นเรื่องคือว่าผู้ใดจะอนุโมทนา
ข้างกระทรวงการเงินเด้อพี่น้อง บันกวนพี่น้องเป็นตาน่าแซ่บน่าแซ่บ
การสิเดินพรได้เนาะทางเจ้าภาพศรัทธาก็ถือว่าทำโรงทาน
ซีมมาแล้วเด้อนี่พี่น้องซีมแล้วแซ่บ เชิญเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมีงานบุญอีหยังต่างๆ
ทางผู้ใดเป็นโรงทานมาใหม่ บ่ทันเป็นชื่อเสียงเรียงนามก็มาเรียกเวลาของเฮา
ก็ติดต่อเพิ่นไปเนาะอาหารเพิ่นนี่แซ่บเฮ็ดสะอาดถือหลักอนามัยพี่น้อง
ได้ร่วมกัน
เป็นตาจะหนาได้บุญได้กุศลหลายๆแท้ใดพี่น้อง เป็นตาได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อเพราะว่าเพิ่นเตรียมรับแขกก่อนที่จะใส่บาตรหยาดน้ำออกเดินทางไปทอดถวายกองกฐินอยู่ที่วัดป่าเวลุวัน เมืองไซธานีเด้อพี่น้อง เมืองไซธานี โอ้เป็นตาน่าแซ่บพี่น้องเชิญเด้อทุกคนเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อขอบใจขอบใจ อันนี้เป็นอีกเจ้าศรัทธาหนึ่งพี่น้อง ที่เพิ่นอ่ามีข้าวจี่มาอุดหนุนมีสบายดี
เอ้ยไว้จันทไลตลอดตลอดเจอกันแล้วมื้อนี้นะ
อันน่ะโดยโดยโดย เฮาเฮาบ่ได้ไปนำเพราะว่าเฮามีอ่าอยู่ในกลุ่มเพิ่นมีการกินข้าวสามัคคีพี่น้อง โดย
เปียก
ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อเอื้อเด้อได้กุศลหลายๆ
เอ้ยเขาเปียกข้าวเขาจี้กิน
โดยตอนนี้เจ้าศรัทธาเพิ่นเนาะเพิ่นอันน่ะ
เออแล้วนี่ไปใส่พ่อไปตลอดนะงานอยู่
วัดท่าหลวงใต้เจ้า ศรัทธาวัดท่าหลวงใต้
แคมของแคมแหงจันทไลนี่นะ
นี่แม่นวัดท่าหลวงใต้เจ้าศรัทธาของวัดท่าหลวงใต้พี่น้อง
แม่นสถาเขาเปียกเขาจี้ท่าหลวงไต เนาะ
ป้า ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อโอ
คือกัน้
โยโยยิงยิงเด้อเป็นตาหนาแซ่บ
ไปวัดได้ก็เห็นหน้าไล่สดตลอดก็ได้บุญคือกัน
โดยโดยโดย โดยขอบใจหลายๆบ่ว่าจะเป็นอย่างเด้อแม่เด้อให้อายุยืนยาวมั่นเด้อแม่เด้อสาธุ
ไทยนาไซได้นี่นะไทยนาไซ
สาธุ ข้าวเปียกเส้นใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เตรียมให้เห็นซ้ำ
มีจืดลูกซีน
โอ้เพิ่นยังบ่ได้เตรียมให้เห็นเด้อแต่นั่นได้ก็อยากขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อมีอายุวรรณะสุขภละเด้อมีจิตใจเหลื่อมใสศรัทธาที่ซอยพุทธศาสนาพี่น้อง ขอบใจหลายๆ ตัวนี้เฮาศรัทธาหยังเนาะนี่นะ ศรัทธาหยังนี่ โอ้ศรัทธาเฟอพี่น้อง มาแต่ภาคส่วนเลยเนาะ
ครัวดาวสุก ครอบครัวดาวสุก
ครอบครัวดาวสุกพี่น้องอู้หม้อเฟอนี่เป็นตาหนาแซ่บแท้โอ้ครอบครัวดาวสุกเด้อเพิ่นอุปถัมภ์เด้อ ขอให้เพิ่นได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเจ้า
เอาแต่ว่าถ้าออกตัวโยมสาธุชนทั้งหลาย เอออนุโมทนานำเจ้าภาพเจ้าพุทธสภาทั้งหลาย
เจ้าจะขอถ่ายเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ก่อน
เขาจะเริ่มพิธีเวลาเจ็ดโมงสามสิบนาทีเนาะ
เจ้า ขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชม
อาจารย์ สอนวิชัยจะได้เข้าสู่พิธีอาจารย์ลองทดสอบปิดเสียงเด้อพ่อพ่อเคี้ยวเด้อเนาะ
ขอบใจหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจันทไล Channel เด้อพี่น้อง ขอบใจหลายๆ
ทางหลานชายมาได้
ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย
อ่า
ขอบใจ
อนุโมทนาบุญ